กติกาในรอบล่าแสนนี้จะมีเวลาให้ 45 วินาที ในการตอบคำไขปริศนา 3 คำ ตอบถูกกี่คำ จะได้ตัวอักษรเพิ่มตามจำนวนคำที่ตอบได้ โดยแต่ละคำจะมีมูลค่าคำละ 5,000 บาท ที่สำคัญคำไขปริศนาทั้ง 3 คำนี้ จะเป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับคำปริศนาเงินแสนของเรา หากคุณไขคำปริศนาเงินแสนของเราได้ รับไปเลยเงินรางวัลมูลค่า 100,000 บาท
และรอบนี้ครับทีมกอไก่ของผมเข้าสู่รอบล่าแสน
ยินดีด้วยกับไบรท์กับแบมนะครับ
ค่ะ
เป้าหมายยังเหมือนเดิมหรือเปล่าครับถ้าได้เงิน100,000 บาทจะเอาไปทำอะไรครับ
เอาไปเที่ยวเกาหลีค่ะ
โอ้
มุ่งมั่น
ขอให้โชคดีขอให้ได้ไปนะครับ
ค่ะ
เพื่อให้แบมกับไบรท์เนี่ยรู้สึกว่าไม่กดดันแล้วก็เครียดจนเกินไปว่าเฮ้ยคำปริศนาเงินแสนมันจะตอบได้ไหมให้ได้ดูก่อนแล้วไหมฮะ
ค่ะ
นี่คือคำปริศนาเงินแสนครับ
เชิญครับ
โอ้ยากมาก เครียดกว่าเดิม
ยาวดีไหมลูก
ยาวค่ะ
ยาวมากค่ะ
สู้ค่ะ
อารมณ์ประมาณนี้นะครับมีข้างบนประมาณนี้ข้างล่างประมาณนี้
ก่อนอื่นเลยต้องผ่านด่านแรกกันก่อนนะครับ ด่านแรกนั่นคือคำไขปริศนาเงินแสนทั้งหมด3คำนะครับ3คำนี้มีความเกี่ยวข้องกับคำปริศนาเงินแสนเมื่อสักครู่นี้ด้วยและที่สำคัญคือคำละ 5,000 บาทครับ
สามคำนี้มีความหมายมากเลยนะครับถ้าคุณสามารถไขคำปริศนาเนี่ยได้3คำคุณก็จะใกล้คำปริศนาเงินแสนมากขึ้น มีเวลาในการเล่นด้วยนะครับ45 นาทีพร้อมไหมครับ
พร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
โอเคเยี่ยมดีมาก
พร้อมแล้วไปที่คำแรกครับผมขอคำไขปริศนาเงินแสนคำที่1ครับ อักษรมาครับ
เพื่อนเหรอ เพื่อนดิ เพื่อนปะ
45 วินาทีดูเวลาด้วยนะคะ
เพื่อนแล้ว
เพื่อน
ทราบแล้วกดตอบนะครับ
เพื่อน
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อยากให้ตัวอักษรขึ้นครบนะครับ
ทำเพื่ออะไรอ่ะ
ทำเพื่อน อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ได้ไหมฮะ
ทำเพื่อ
ครบแล้วครับ
กดแล้วนะครับตอบว่า
ทำเพื่อครอบครัวค่ะ
ครอบครัว
มาดูกันนะครับว่าคำว่าทำเพื่อครอบครัวจะไขปริศนาเงินแสนคำแรกได้หรือเปล่านะครับรวมถึง เงินอีก 5,000 บาทนะครับ
ค่ะ
ทำเพื่อครอบครัวเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
คุณสามารถไขปริศนาคำนี้ได้นะครับรับเลยครับเงินรางวัล 5,000 บาทครับ
ขอบคุณค่ะ
แต่ที่น่าเป็นห่วงนะครับเพราะว่าตอนนี้เหลือเวลาอีก 26 วินาทีกับอีก
อีกสองค่ะ
2 คำนะครับ
ได้
บริหารให้ดีนะครับ
พร้อมไหมครับคำต่อไป
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
ผมขอคำไขปริศนาเงินแสนคำที่2ครับ
โอ้ย
โอ้ยร้องไห้
ทำไมยาวขนาดนี้
อักษรมาครับ
ร้องไห้ดีกว่า อะไรอ่ะ รวยเหรอ
รวย
ระวังเรื่องของเวลาด้วยนะครับ
รวยอะไรอ่ะ
รวย
รวยแล้ว ไม่
รวยไม่ใช่
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรระยะ
ระยะเวลา
ได้ไหมครับ กดแล้วนะครับ
ระยะเวลา 3 เดือน
ตอบว่า
ระยะเวลา3 เดือนค่ะ
คืออะไรวะ
ระยะเวลา3เดือน
ค่ะ
กันภัย
นะฮะตอบถูกข้อนี้เงินรางวัลจะเป็น 10,000 บาทนะครับ
ระยะเวลา 3 เดือนกับทำเพื่อครอบครัว
ระยะเวลา3เดือนเป็นคำตอบที่
ก็ปล่อยให้หมดไปเลย
ถูกต้อง
คุณได้ไป2คำนะครับคำแรกนะฮะที่คุณสามารถไขปริศนาได้คือคำว่าทำเพื่อครอบครัว
และคำที่2นะครับคำเมื่อสักครู่นี้คือคำว่าระยะเวลา 3เดือน
ค่ะ
แต่ปัญหาเกิดขึ้นคือคุณยังเหลืออีก1คำและคุณมีเวลาในการเล่นเกมอีกแค่8วินาที
ค่ะ
แต่สามารถปล่อยให้เวลาหมดได้นะครับแล้วตอบช่วงท้าย
ค่ะ
พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
ใช้8วินาทีของคุณให้คุ้มค่าผมขอคำไขปริศนาเงินแสนคำสุดท้ายครับ
ทำที่นั่น
อักษรมาครับ
ต้องตอบแล้วครับ
หู
พูดมาพูดมา
ไม่
ไม่
ลืมที่นั่นอะไรวะ
ไม่เลยวะ ไม่
ไม่รู้อ่ะ
หมดเวลาครับ
เอาแหละถือว่าคำนี้นะครับคุณมีตัวอักษรขึ้นเพียงเท่านี้นะฮะ
ไม่มีอะไรอ่ะ อือฮึ
สามคำที่คุณได้ไปครับคำแรกครับคือคำว่าทำเพื่อครอบครัว
ไม่
คำที่สองคือคำว่าระยะเวลา 3 เดือน
ไม่ถึงโหยากอ่ะ
และคำสุดท้ายครับตัวอักษรขึ้นอยู่เท่านี้นะฮะ
เอาไม่
ใช้เวลาที่มีอยู่เล็กน้อยวิเคราะห์ครับว่า
ทำเพื่อครอบครัว
สองคำที่คุณได้กับตัวอักษรที่เหลืออยู่คำที่3จะพาคุณไปไขปริศนาเงินแสนได้หรือไม่เชิญครับ
อะไรอะไรทำเพื่อครอบครัวบ้างอ่ะเงินเดือนเหรอ
อืม
ทำงาน
อืมถ้าผ่านโปรอะไรเงี้ย
เออหันโปร3 เดือนปะ
มันว่าน่าจะเกี่ยวกับขั้นทำงานอ่ะ
ระยะเวลา 3 เดือนผ่อนบ้านผ่อนที่อะไรวะไม่อะไรอ่ะ
อืม
แปลว่าไม่บ้านนั้นอ่ะ
อืม
เอาละครับคุณแบมคุณไบรท์ครับ
ไม่ ผ่อน
ตอนนี้
ที่
เงิน 10,000 บาทในมือนะครับได้เวลาเปลี่ยนเป็น 100,000 บาทแล้วครับ
ขอให้คุณโชคดีครับฝาแฝดเพื่อสิ่งที่คุณตั้งเป้าไว้
ยากอ่ะ
ไปล่าเงินแสนกัน
ทำเพื่อครอบครัวระยะเวลา3
ผมขอ20วินาทีครับ ขอคำปริศนาเงินแสนครับ ขออักษรตั้งต้น1ตัวครับ คุณตอบได้2คำเรามีอักษรช่วย2ตัวอักษรครับ และ20วินาทีต่อไปนี้เป็นของคุณ2คนเพื่อไปล่าแสนเชิญครับ
อะไรอ่ะ
ประกันภัยไม่ใช่
คิดอะไรได้ตอบมาก่อนนะครับ
ไม่ใช่
ผ่านโปรปะโปรเงินเดือนโปรอะไรวะ
อะไรอ่ะ เออยากอ่ะ
ลืมอ่ะไม่ได้อ่ะ
โอ้ยอะทำเพื่อเวลาทำเพื่อครอบครัว
ตอบมาก่อนครับยังไม่มีอะไรถูก
ทำเพื่อ
พูดไป
เลยนะครับ
ครอบครัวประ
อะไรบ้าง
พูดมาก่อนครับ
กันภัย
ประกันภัย
อะไรบ้าง
ประโอ๊ย
อะไรวะ
พูดมา
ไม่รู้อ่ะ
อ๋อไม่รู้จริงๆพี่
ที่อยู่ในกรอบระยะเวลา3เดือน
หมดเวลาครับ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราจะให้คุณดูคำที่3ที่คุณถอดไม่ได้ครับคำนี้จะทำให้คุณกระจ่างมากขึ้น
คือคำว่าไม่ผิดศีลข้อที่5
ข้อ5คืออะไร
ข้อ5อะไรเบาไป
ข้อ5คืออะไร
อ๋อ ไม่อะไรเลยวะ
ข้อ1ห้ามฆ่าสัตว์
สุราเมร
สุรา
สุรา
ยะ
มัชฌะปมัฏฐานาเวรมณี
สิกขาปะทังสมาธิยามิแปล
ทางสมาธิยามิ
ทำเพื่อครอบครัวระยะเวลา3
ว่า
เดือนช่วงนี้พอดี
อาสาฬหบูชาเหรอ เข้าพรรษาออกพรรษาไม่รู้อะ
ไม่ใช่
เข้าพรรษาครับมีคำว่าเข้าพรรษาครับ
เข้าพรรษา
อ๋อ
แล้วเป็นการที่เขาเนี่ยพูดกันตลอดเวลาช่วงนี้คือห้ามอะไร
คือไม่ผิดศีลข้อ 5 ในช่วงเข้าพรรษาคือ
งดเหล้าเข้าพรรษา
งดเหล้าเข้าพรรษา ไม่ใช่
ไม่รู้
มีคำนี้ครับ
มีคำว่างดเหล้าเข้าพรรษาครับ
แล้วการเชิญชวนเขาใช้คำว่าอะไรครับภาษาทางการ
การเชิญชวน
โปรดไม่รู้
ไม่ได้โปรด คือคำว่า รณรงค์
อ๋อ
งดเหล้าเข้าพรรษา
โคตรยากโคตรยากอะ
ไม่คิดถึงนี้เลยอ่ะ
ไม่คิดถึงนี้เลยจ๋า
หนู มันไม่ยากเลยค่ะ
ก็หนูไม่รู้อะ
แต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าวันนี้คุณไบร์ทคุณแบมรับเงินไป 10,000 บาท
เราไม่เกี่ยวเลย
เป็นไงบ้างครับสองพี่น้องครับมาใช้สมองในการเล่นเกมภาษาไทยกับรายการเรา
โอ้ยรู้สึกว่าแบบไม่ได้ใช้สมองนานมาก
สนุกดีเนาะ
สนุกค่ะ
สนุก
กระชับความสัมพันธ์ในครอบครัวมากขึ้นไหมครับ
ค่ะเพราะว่าแบบปกติก็ไม่ค่อยได้คุยกันหรอก
ค่ะ
จริงป่ะ
ชอบไลน์หากันทั้งอยู่ห้องข้างกัน
อ๋อนี่ไงบางทีโซเชียลทำให้เราเหมือนจะใกล้กันแต่มันห่างกันนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับวันนี้ขอบคุณมากเลยครับคู่แฝดของเรานะครับพี่ไบร์ทพี่แบมครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ